สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับกับช่องบิวเล Channel วันนี้ขอเสนอข่าวประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มเดินหน้าติดต่อตัวแทนอาเดรียง ราบิโอ โดยหวังดึงมาร่วมงานในซีซั่นหน้ากองกลางทีมชาติฝรั่งเศสมีข่าวโยงกับปีศาจแดงตั้งแต่หน้าร้อนปีที่ผ่านมา แม้ช่วงดังกล่าวกำลังจะตกลง แต่สุดท้ายทุกอย่างก็ต้องยุติเพราะทั้งสองฝั่งมีความต้องการที่แตกต่างกันไป และหาทางออกไม่ได้ อย่างไรก็ตามกระแสข่าวราบิโอ กลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง เพราะสัญญาของดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีกำลังจะหมดลงในช่วงจบซีซั่นนี้ และทางยูเวนตุสเจองานหนักในการเจรจาฉบับใหม่ หนึ่งในทีมที่ถูกกล่าวถึงคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยสื่อทั้งในและนอกอิตาลีเชื่อว่าปีศาจแดงพร้อมเจรจาดึงราบิโอเข้ามาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวในตลาดรอบนี้ แม้ว่าการแข่งขันจากทีมใหญ่ อาทิเช่นบาเยิร์นมิวนิกแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ตุกโตเมกาโตเผยว่าปีศาจแดงได้เริ่มดำเนินการติดต่อไปหามารดาและนักเตะ ซึ่งทำหน้าที่ควบคู่เป็นนายหน้าเจรจาอีกด้วย คาดว่าเวโรนิก ราบิโอ จะแจ้งสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ไปให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรับทราบ แม้ทางม้าลายยังมีความหวังแต่การพลาดไปเตะแชมเปี้ยนลีกคงทำให้อาเดรียง ราบิโอพร้อมมองหาทางเลือกอื่นในหน้าร้อนนี้ อีกทั้งปีศาจแดงเตรียมผลักดันและยกระดับการเจรจาแบบจริงจัง เมื่อซีซั่นจบลงอย่างเป็นทางการ ครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เริ่มจะติดต่อหาตัวแทนของอาเดรียง ราบิโอแล้วนะครับ ก็หวังที่จะดึงตัวเขามาร่วมทีมในซีซั่นหน้านะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเราสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ